สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดร.เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการกับดร.เอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุลซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ การที่บุคคลบุคคลหนึ่งที่มีชีวิตปกติสุข มีร่างกายครบ 32 ประการเป็นพรอันประเสริฐ หากคนใดคนหนึ่งหรือคนคนนั้นกลับกลายเป็นคนที่มีเหตุต้องกลายเป็นคนพิการ การปรับตัว การเปลี่ยนแปลงต่อสู้ และการที่จะกลับมายืนหยัดอีกครั้งในสังคมปกติที่มีความสุขและเท่าเทียมคนอื่น เป็นเรื่องที่ยากและลำบากมากๆ โดยเฉพาะบุคคลที่เคยเป็นคนปกติและต้องมาเป็นคนพิการนะครับ วันนี้ทางรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกัน ได้รับเกียรติจากแขกของเราท่านหนึ่งครับ ท่านเป็นหญิงสาวมหัศจรรย์ที่เดินก้าวข้ามผ่านจากวันที่เป็นคนปกติมาสู่วันที่เป็นคนพิการ และกลายเป็นผู้บริหารระดับสูงขององค์กรที่ต้องรับผิดชอบกับคนพิการนับร้อยนับพันทั่วประเทศ และปัจจุบันท่านเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์บัดนี้ท่านได้อยู่ในสายในรายการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอเชิญผอ.กรกนก ศิริวงศ์เข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านผอ.ครับในระหว่างการดำเนินรายการนี้ขออนุญาตเรียกท่านผอ.กรกนกว่าครูกรนะครับ
ค่ะ
ครูกรครับในเบื้องต้นเดี๋ยวให้ครูกรแนะนำตัวเองให้คุณฟังทางบ้านได้รู้จักกันก่อนนะครับ
ค่ะครูกรค่ะชื่อกรกนกศิริวงศ์นะคะปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะครูกรก็เป็นคนตาบอดภายหลังค่ะเมื่อสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้วครูกรก็ต้องกลายเป็นคนตาบอดค่ะและตอนนี้ก็ตาบอดมาร่วม 27 ปีแล้วค่ะ
ครับ
ก็คุ้นชินปรับตัวได้ ยินดีแล้วที่จะเป็นคนตาบอดนะคะ ตอนแรกๆเลยเนี่ยครูกรก็ทุกข์ใจแล้วก็ไม่ยอมรับความจริงนะคะ หลังจากนั้นมาก็ปรับตัวเรียนรู้แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้ครูกรเปลี่ยนความคิด ก็คือว่าครูกรได้ไปพบหมอ นะคะ แล้ววันนั้นเนี่ยหมอก็นัดให้พ่อไปด้วยนะคะ พอไปเนี่ยระหว่างที่หมอชวนพูดคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ซักถามเนี่ย พ่อของครูกรก็บอกกับหมอว่าเอาลูกตาของผมให้ลูกได้ไหม นะคะ ก็คือควักลูกตาผมเลยเอาไปให้ลูก คือตอนนั้นครูกรเปลี่ยนความคิดเลยครูกรมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลอดระยะเวลาที่เรามองไม่เห็นเนี่ยแล้วเราบอกว่าไม่มีใครเข้าใจหรอกไม่มีใครรู้หรอกว่าเรารู้สึกยังไง
ครับ
แล้วเราก็เสียใจเราก็ทุกข์ใจกับสิ่งที่เราไม่ต้องการให้เกิดแต่จริงๆแล้วพ่อกับแม่เราเนี่ยทุกข์ใจกับเรามากกว่าแล้วก็บ้านของครูกรครูกรเป็นคนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะในสมัยที่ครูกรเป็นเด็กๆนะคะเมื่อปีพ.ศ. 2525-26 สมัยนั้นเนี่ยบ้านครูกรยังไม่มีไฟฟ้าเลยนะคะแล้วพอมีคนไปเรียนต่อระดับมัธยมศึกษาเนี่ยโหตำบลหนึ่งไม่กี่คนนะคะพ่อแม่ครูกรก็เป็นคนหนึ่งที่มีความตั้งใจอยากให้ลูกได้เรียนหนังสืออยากให้ลูกมีอาชีพเป็นข้าราชการอะไรที่ดีก็มีความมุมานะทำงานเป็นชาวไร่ชาวนาหาเงินส่งเสียลูกเรียนพอลูกเรียนจบปริญญาตรีก็กลายเป็นคนตาบอดซึ่งพ่อแม่ก็ผิดหวังมากเสียใจแต่ท่านก็เข้มแข็งนะคะให้กำลังใจครูกรมาโดยตลอดเลยหลังจากครูกรรู้ครูกรก็คิดได้ว่าโอเคครูกรจะเข้มแข็งครูกรจะไม่ทำให้พ่อแม่ต้องเป็นห่วงอีกแล้วนะคะแล้วครูกรก็พร้อมที่จะเดินออกจากบ้านมาเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองจะนวดก็นวดจะทำอะไรก็ทำนะครูกรก็เริ่มจากตรงนั้นนะคะครูกรจบปริญญาตรี
อืม อืม
ครุศาสตร์นะคะแล้วก็จบปริญญาโทบริหารการศึกษาค่ะครูกรก็ได้รับโอกาสจากมูลนิธิธรรมิกชนได้มาทำงานที่มูลนิธิธรรมิกชนในปี 2543 ตำแหน่งพนักงานพี่เลี้ยงครูผู้อำนวยการโรงเรียนรองผู้อำนวยการมูลนิธิฝ่ายวิชาการนะอยู่สำนักงานใหญ่แล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิในปี 2560 นะคะก็คือก้าวหน้ารวดเร็วมากค่ะทำงานไม่กี่ปีก็ขึ้นเป็นผู้บริหารแล้วตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยเป็นผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนด้วยหลายๆตำแหน่งเลยค่ะ
ครับครูกรครับเราจะพูดถึงเรื่องก่อนที่ครูกรจะสูญเสียการมองเห็นนะครับเรื่องของความคาดหวังของคุณพ่อคุณแม่ที่อยากให้ลูกรับราชการช่วงนั้นครูกรคิดไหมครับว่าอนาคตครูกรอยากจะทำงานอะไร
ก็คิดค่ะเราเรียนครูเราก็อยากเป็นครู แล้วครูกรเนี่ยอยากเป็นครูที่บ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ไม่ได้อยากเป็นครูในเมืองด้วยนะคือคิดเลยว่าถ้าเรียนจบปุ๊บเราก็จะไปเป็นครูที่บ้านของเรานะคะเราก็จะมีบ้านหลังสวยๆมีรั้วแล้วก็ตื่นเช้ากินข้าวแต่งตัวสวยๆออกจากบ้านไปทำงานอยู่กับพ่อกับแม่ ค่ะตั้งใจเลยค่ะก็อยากเป็นครูค่ะคิดเลยหวังเลยว่าจบมาเราต้องเป็นครูค่ะ
อืม ครับ
อะไรถึงทำให้ครูกรอยากเป็นครูอะครับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าบุคคลรอบตัว
อาจจะเป็นเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยบ้านครูกรก็เป็นคนอีสานทางนู้นจะพูดภาษาเขมรนะคะเวลามีครูมาบรรจุใหม่แต่ละคนเนี่ยมาจากภาคกลางทั้งนั้นเลยค่ะแต่ละท่านเนี่ยก็จะพูดภาษาเขมรไม่ได้แต่เราเนี่ยโชคดีจังเลยเราพูดภาษาไทยได้นะคะเราก็จะเป็นเหมือนแบบคนเก่งของครูเพราะว่าเราพูดภาษาไทยได้แล้วเรารู้เรื่องเวลาไปโรงเรียนคุณครูก็จะสอนภาษาไทยอ่านเขียนภาษาไทยพูดภาษาไทยใครพูดภาษาเขมรนี่โดนปรับเลยนะคะเราก็มีความรู้สึกครูนี่สวยเนาะครูนี่ใจดีครูนี่น่ารักจังเลยก็คือเราเห็นคุณครูอะค่ะเราก็อยากเป็นครูเหมือนคุณครูรู้ตัวว่าตัวเองอยากเป็นครูตั้งแต่เล็กเลยค่ะที่บ้านของคุณน้าเนี่ยเขาเป็นบ้านใต้ถุนต่ำเนี่ยนะคะแล้วก็มีกระสอบถ่านอยู่ตรงนั้นเนี่ยครูกรก็เอาถ่านเขามาเขียนฝาผนังบ้านสอนน้องเต็มเลยค่ะทิ้งร่องรอยหลักฐานแบบนั้นตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ
ครับ
ครูครับครูเริ่มจะสูญเสียการมองเห็นคือหลังจากสำเร็จการศึกษามีสัญญาณบอกเหตุหรือมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างอะครับ
จริงๆแล้วหลังจากเรียนจบปริญญาตรีเนี่ยคือเรามีบัตรคนพิการแต่ว่ามันส่งสัญญาณมาตั้งแต่เรียนปี
ครับ
4แล้วค่ะระหว่างเรียนเนี่ยเราก็มองไม่เห็นกระดานเรามองไม่เห็น PowerPoint เรามองเห็นแต่เป็นจอภาพเป็นไฟสว่างเรามองไม่เห็นเลยแล้วก็เด็กๆเขียนปากกาเนี่ยเรามองเห็นแต่ถ้าใช้ดินสอเนี่ยมองไม่เห็นแล้วก็เริ่มไปหาหมอนะคะแต่เราก็มั่นใจค่ะว่าด้วยระบบการแพทย์ด้วยวิวัฒนาการด้วยความทันสมัยเนี่ยจะสามารถรักษาให้เราหายจากการมองไม่ชัดมองไม่เห็นได้นะคะมีสัญญาณบอกตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าทำไมตาเรามองไม่เห็นนะทำไมตาเรามันเป็นเหมือนตาไม่ไวอะค่ะเราก็รู้สึกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ว่าหลังจากเราเรียนจบเราก็ไปหาหมอตามนัดหมอจริงๆจังๆในที่สุดหมอก็บอกว่าเราเป็นประสาทตาเสื่อมแล้วมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆค่ะคือครูกรก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าพ่อของครูกรเนี่ยมีลูก4คน
อืม ครับ
เป็นคนประสาทตาเสื่อม3คน
อืม
และยิ่งไปกว่านั้นนะคะเราเป็นในปีเดียวกันทั้งหมดเลยคุณหมอสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกรรมพันธุ์แต่ว่าณเวลานี้เนี่ยคนที่เกิดหลังเราก็ยังไม่มีใครเป็นนะคะแล้วก่อนหน้านั้นลูกของลุงของป้าของน้าก็ไม่มีใครเป็นประสาทตาเสื่อมเลยสักคนเดียว
อืม ครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ปกติใช่ไหมครับ
ปกติหมดเลยค่ะ
ครับผมผู้กรครับขออนุญาตย้อนกลับไปช่วงเรียนปริญญาตรีสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ทราบแล้วว่าการมองเห็นของเราลดลงนะครับมีผลต่อความรู้สึกยังไงบ้างครับ
มีค่ะก็คือหงุดหงิดตัวเองแล้วก็มีบางทีคุณครูก็ไม่เข้าใจเพราะคุณครูที่สอนเราก็ไม่รู้ว่าเรามองไม่เห็นแม้แต่ตัวเราเองเราก็ยังบอกไม่ได้แล้วเราก็ไม่ยอมรับว่าเราจะเป็นอย่างนั้นเรายังไม่รู้เนาะครูกรก็เป็นคนที่เต็มที่นะคะทำอะไรก็ทำเต็มที่ตั้งใจทำแบบเต็มกำลังความสามารถเลยอย่างเงี้ยค่ะตอนฝึกสอนอาจารย์ที่ปรึกษา
ครับ ครับ
อาจารย์พี่เลี้ยงแล้วก็ผอ.โรงเรียนที่เราไปฝึกสอนเขาก็เมตตาเราเอ็นดูเรามากๆเลยนะคะแล้วก็ยินดีมากๆเลยถ้าเราสอบบรรจุไม่ได้หรืออะไรก็ยินดีนะมาทำงานที่นี่เดี๋ยวจะใช้เป็นอัตราจ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็โอเคกับเรามากๆเลยค่ะแต่เรามีความรู้สึกกับตัวเองไม่ดีเราก็ขาดความมั่นใจจะทำอะไรเราก็มองไม่เห็นเราก็กังวลใจอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับครูกรครับแล้วหลังจากนั้นครูกรได้ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนแบบจริงจังไหมครับ
พอหลังจากครูกรจบครูกรก็รักษาแล้วหมอก็ให้ครูกรทำบัตรคนพิการคุณหมอให้พบคุณหมอจิตเวชเลยนะ
ครับ
คือคุณหมอกลัวค่ะกลัวว่าครูกรจะทำใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แต่ครูกรก็โอเคก็เรามีพี่มีน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วครูกรก็มาอยู่บ้านเฉยๆค่ะคือกติกาของชีวิตครูกรก็คือไม่ต้องการพบใคร เราจะอยู่ในครอบครัวของเราเท่านั้นเราไม่อยากให้ใครมาถามว่าเป็นอะไรเรียนจบหรือยังไปไหนทำไม
ครับ
เราไม่ต้องการอย่างนั้นนะคะเราก็อยู่ของเรา แบบนั้นเลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยครูกรก็ได้รับโทรศัพท์จากดร.ประหยัดผู้ก่อตั้งมูลนิธิธรรมิกชนแห่งนี้ค่ะเนื่องจากเขามีโครงการเพื่อหาคนตาบอดมาอบรมมาให้ความรู้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ครูกรพอได้รับโทรศัพท์พ่อแม่ก็คุยกันก็เลยส่งให้ครูกรไปอยู่ที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดลำปางในปีนั้นนะคะตอนนี้โรงเรียนนี้ไม่มีแล้วเพราะก็เปลี่ยนชื่อและโรงเรียนนี้ก็ไปเป็นของมูลนิธิพิทักษ์ดวงตานะคะ
ครับ
ไปอยู่ที่นั่นก็คุณครูผู้บริหารที่นั่นเขาก็สอนครูกรให้ใช้อักษรเบรลสอนให้ครูกรรู้จักการใช้คอมพิวเตอร์สอนให้รู้จักการเดินทางด้วยตัวเองแล้วหลังจากนั้นครูกรก็มาทำงานที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่นในตำแหน่งเป็นพนักงานพี่เลี้ยงคนพิการไม่ใช่ตำแหน่งครูนะคือมาดูแลเด็กๆในหอพักค่ะคนอื่นๆในห้องนึงมีเด็ก5คน6คนเนาะแต่ครูกรในหอพักมี20กว่าคนแล้วก็ทั้งหอเราต้องดูแลเหมือนแม่คือ
ครับ อืม
ขอให้มีงานทำอะไรก็ทำ นะคะแล้วครูกรก็มั่นใจหลังจากที่ทำงานเสร็จไปแล้วคือหลังจากที่ได้ทำแล้วเนี่ย มีความรู้สึกว่าการเป็นครูหอพักหรือพนักงานพี่เลี้ยงเนี่ยเป็นคนตาบอดก็เป็นได้นะขอให้เราเข้าใจเขาเราเป็นคนตาบอดเราดูแลเขาเราก็เข้าใจเขาเพราะเราเป็นคนตาบอดเหมือนเขาเราเข้าใจเขาทุกอย่างเลยเราใกล้ชิดเขาแล้วก็มีความรู้สึกว่าให้คะแนนตัวเองในตำแหน่งพนักงานพี่เลี้ยงนี่ให้คะแนนตัวเองสูงเลยมีความรู้สึกว่าเราทำงานได้ดีผู้ปกครองก็รักเราวางใจเราแล้วก็เด็กๆก็รักเราด้วยเราดูแลเขาเหมือนแม่เลยนะคะก็คือตื่นเช้าก็พาอาบน้ำค่ะถูสบู่แปรงฟันพาขับถ่ายแต่งตัวให้ลงมาทานข้าวคนไหนทานเองไม่ได้เราก็ป้อนข้าวเขาคนไหนไม่ยอมทานผักเราก็เกลี้ยกล่อมเขาโน้มน้าวคือให้เวลากับเขาเลยไปโรงเรียนกลับมาก็พาทำการบ้านหรือบางทีคนไหนที่ไปเรียนร่วมเนี่ยกลับมาคุณครูบอกว่าให้เอานั่นเอานี่เราก็ไปขวนขวายหาให้เขานะคะ
ครับ ครับ ครับ
เขาอยากได้อะไรหรือบางทีเราก็แนะนำเขาอย่างเช่นคุณครูบอกให้เอาปุ๋ยคอก <laughs> เด็กขอนแก่นเนาะเอาปุ๋ยคอกไปโรงเรียนด้วยนะคะอะไรเงี้ยหนึ่งถุงหนึ่งถุงหิ้วนะคะ
ครับ
แล้วเราโรงเรียนประจำเราจะเอาปุ๋ยคอกมาจากไหนใช่ไหมคะแล้ววิชาอื่นๆเอาโน่นนั่นนี่เราก็จะบอกว่าหนูเอาอย่างนี้นะลูกหนูโทรบอกเพื่อนหนูที่อยู่หมู่บ้านนั้นว่าเอามาแบ่งหนูด้วยได้ไหมเอามา2ถุงเอามาให้หนูด้วยเงี้ยลูกๆเขาก็เชื่อเราก็ทำตามนะคะเราก็ได้เขาก็โอเคเงี้ยค่ะเราก็อยู่กับเขาอย่างมีความสุขเลยต่อมา
อืม ครับ อืม
ในปี 2548 ครูกรถึงได้ไปอยู่ที่หาดใหญ่ แล้วก็ไปเป็นครูจริงๆสอนตั้งแต่เช้าจนเย็นแบบไม่ใช่ครูหอพักนะคะ
ครับ ครับ
ครูครับครูคิดยังไงเกี่ยวกับคนตาบอดก่อนที่จะมาทำงานกับคนตาบอดและหลังที่ได้มีโอกาสมาทำงานคนตาบอดความคิดเกี่ยวกับคนตาบอดของครูเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนครับ
เปลี่ยนไปมากคือมันเกิดจากประสบการณ์ตั้งแต่ก่อนนะตั้งแต่เราตาดีอะเราไม่เคยเห็นคนตาบอดหรือเราอาจจะไม่เคยมีโอกาสหรืออาจจะไม่สนใจหรือเปล่าเราเคยเห็นแต่คนตาบอดที่นั่งขอทานอยู่ตามสะพานลอยคนตาบอดที่ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แม้แต่คนตาบอดที่อยู่ตามร้านนวดเราก็ยังไม่เคยเจออาจจะเป็นเพราะเราเป็นวัยรุ่นเป็นสาวเราก็คงไม่ได้ต้องไปนวดอะเนาะ เราก็มองคนตาบอดแบบก็เป็นคนที่ยากลำบากเป็นคนที่แบบด้อยโอกาสมากๆแล้วก็มองแบบนั้นนะคะแต่หลังจากที่เรามาอยู่กับคนตาบอดจริงๆเลยเนี่ยคนตาบอดก็เหมือนคนปกติแหละเขาก็เหมือนคนทั่วๆไปนี่แหละมีทั้งเก่ง มีทั้งเป็นคนดีมีทั้งเป็นคนเกเรมีทั้งคนที่เรียนไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ชื่นชม ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นคนตาบอดนะอย่างอาจารย์วิริยะอาจารย์มนเทียนอาจารย์ประหยัดเองหรือใครที่เราเห็นที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่และเป็นคนตาบอดเราก็มีความรู้สึกทึ่งเขาอุ้ยทำไมเขาเก่งจังเลยอุ้ยทำไมเขาดู smart ทำไมเขาดูหล่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมดูดีดูสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับครูกรครับครูกรรู้สึกหนักใจไหมครับหลังจากที่ได้รับมอบหมายให้เป็นคุณครูประจำหอพัก
ตอนแรกๆก็ไม่มั่นใจอะค่ะว่ามีความรู้สึกว่าเราต้องดูแลความเรียบร้อยของเขา
ครับ
เราต้องเป็นกระจกให้เขาค่ะ อย่างเช่นก่อนที่เขาจะออกจากหอพักเนี่ยเขาออกไปแล้วคนเห็นก็ต้องชมเขาว่าเขาหล่อเขาสวยไม่ใช่พอคนเห็นก็มาท้วงว่าใส่รองเท้าผิดข้างคนเห็นก็บอกอ้าวทำไมไม่หวีผมคนเห็นอ้าวทำไมเสื้อเธอมอมจังทำไมกางเกงเธอไม่เรียบ
อืม ครับ อืม
เราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะฉะนั้นคนที่เป็นครูหอพักคือต้องเป็นกระจกให้เขาให้เขาออกไปจากบ้านแล้วเธอหล่อเลยมั่นใจเลยไม่ใช่ว่าลืมรูดซิปติดกระดุมไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็หนักใจค่ะตอนแรกแต่พอเราได้มาทำจริงๆเราก็จัดลำดับเรียนรู้นะคะก่อนนอนเนี่ยครูกรก็จะเล่านิทานเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เขาฟังเล่าทุกเรื่องเลยซึ่งเด็กในสมัยนั้นเขาไม่เคยเจอใครแบบครูกรเลยนะคะครูกรจะพูดเขาทุกเรื่องเลยเล่าให้เขาฟังหมดเลยแล้วก็ก่อนนอนเนี่ยเสื้อกระโปรงกางเกงถุงเท้ารองเท้าเตรียมเอามาแขวนไว้หน้าตู้เลยนี่ชุดที่หนูจะต้องใส่พรุ่งนี้นะเตรียมให้พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะลำดับจัดสเต็ปให้เรียบร้อยดูเขา
ครับ
ก็ความผิดพลาดก็มีไม่มากและในขณะเดียวกันเราก็แสวงหาความร่วมมือลูกๆของเราที่เป็นคน low vision ก็มีหลายคนและตอนนั้นครูกรเนี่ยก็ยังพอมองเห็นบ้างนะคะ
ครับ
ก็ช่วยเขาแล้วก็บอกเขาแรกๆก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่พอเรียนรู้กันไปสักพักหนึ่งเข้าที่เข้าทางก็โอเคค่ะเรามานั่งนึกอีกทีนึงเนาะอย่างคนตาบอดทั้งสามีภรรยาเขาอยู่ด้วยกันก็ยังเรียบร้อยเลยถ้าเราจัดระบบตารางชีวิตของเราให้ลงตัวเราละเอียดหน่อยรอบคอบให้ความสำคัญกับมันหน่อยมันก็ออกมาโอเคค่ะ
อืม ครับ
ครูกรครับครูกรคิดว่าอุปนิสัยหรือคุณลักษณะอะไรของครูกรครับที่ทำให้ครูกรจากวันหนึ่งเก็บตัวอยู่ในบ้านและยอมก้าวออกมาอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงและได้รับชีวิตใหม่จากมูลนิธิธรรมิกชนนะครับ
คือถ้าเราไม่ได้เจอประสบการณ์ด้วยตัวเองเนี่ยมันก็คงไม่ทำให้เราเปลี่ยนเนาะคนที่เคยป่วยมากๆก็อาจจะเปลี่ยนมารักษาสุขภาพคนที่เคยยากลำบากเคยยากจนก็อาจจะเปลี่ยนมาเห็นคุณค่าของเงินอันนี้ครูกรก็เหมือนกันค่ะหลังจากที่ครูกรต้องเป็นคนตาบอดเนี่ยครูกรก็เปลี่ยนเพราะครูกรก็อยากให้พ่อแม่ครูกรสบายใจ อยากให้พ่อแม่ครูกรภาคภูมิใจในตัวครูกรแล้วก็พอรู้ว่าครูกรจะได้เป็นครูถึงแม้ว่าฉันจะตาบอดแต่ฉันจะได้เป็นครูเหมือนที่ฉันฝันนะรู้ไหมครั้งแรกที่มีคนเรียกครูกรว่าครูนะครูกรมีความสุขมากๆเลยโอ้ยฉันได้เป็นครูจริงๆแล้วนะคะครูกรศรัทธาในความรักของพ่อแม่ครูกรมีความรู้สึกว่าถ้าครูกรทำให้พ่อแม่ครูกรมีความสุขครูกรก็จะเป็นคนที่กตัญญูอ่ะครูกรก็อยากทำแล้วก็อยากเป็นครูและต่อมาณเวลานี้ค้นพบว่าครูกรเป็นคนได้ค่ะครูกรเป็น Mister Yes คือได้ค่ะให้เป็นอะไรครูกรก็ได้ค่ะได้ค่ะลองเป็นดูก่อนลองไปดูก่อนลองทำดูก่อนครูกรได้ค่ะหมดเลยค่ะจริงๆนะคะจนมีหลายๆเรื่องที่ได้ค่ะแล้วมันเป็นเรื่องคือไม่ได้ดูไปก็ไปพอไปแล้วมันตกใจฉันจะมาทำอะไรเนี่ยแล้วฉันจะทำเป็นไหมเนี่ยแล้วก็ให้มาก็มาโดยไม่ได้ศึกษาว่าคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ฉะนั้นสิ่งนึงคือครูกรกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะโอเคลองดูซิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครูกรครับเท่าที่ทราบมาตำแหน่งผู้อำนวยการครูกรเป็นอันดับที่3ของประเทศเริ่มตั้งแต่ผอ.ท่านแรกคืออาจารย์ประหยัดภูหนองโองการมารับหน้าที่ภาระดูแลมากมายเหล่านี้ครั้งแรกรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ วันนั้นเขามีการสอบนะคะเขาไม่ได้เป็นการคัดเลือกแบบแต่งตั้งเลยเขามีการสอบค่ะ เขาก็ให้คนที่มีตำแหน่งเป็นสายบริหารคือในมูลนิธิมันจะมีสายบสายวและก็สายท สายบ ก็คือสายบริหารสายวก็คือสายวิชาการสายทอก็คือสายทั่วไปมันจะมีอยู่ 3สายเขาก็มีประกาศนะคะว่าบุคคลที่ปฏิบัติงานในสายบ
ครับ
และมีอายุการทำงานไม่น้อยกว่า 15 ปี การสอบก็คือ 1 ต้องเขียนวิสัยทัศน์ 2 ก็คือจะต้องมาแสดงวิสัยทัศน์และก็สัมภาษณ์นะคะ คือครูกรเนี่ยเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการอยู่ แล้วครูกรนะคะ เป็นคนที่มีอายุการทำงานน้อยที่สุดในบรรดาทุกคนที่เข้าสอบ รองเนี่ยอยู่สำนักงานใหญ่คือเป็นผู้บริหารระดับสูงเลยนะ แต่ครูกรก็ยังมีประสบการณ์ทำงานที่น้อยกว่าทุกๆคนที่เข้าสอบด้วยกันหมดนะคะ และพอครูกรทราบครูกรก็รู้ว่าไม่ใช่เราค่ะ เพราะเราเพิ่งเป็นรองและตอนนั้นเราก็อายุยังไม่มาก เราก็เลยมองว่าตอนนั้นเราอายุ 44 ปี พอเหลืออีกประมาณ 16 ปีจะเกษียณเนี่ยค่ะ ตอนนั้นเราก็เลยไม่มีความตั้งใจเลยที่จะเขียนวิสัยทัศน์ คือเราเขียนวิสัยทัศน์เขียนไปเขียนพอแล้วแล้ว คือถ้าเป็นจดหมายเนี่ยมันจะไม่มีด้วยรักและคิดถึง
ครับ
อะไรเงี้ยไม่มีลงท้ายอ่ะ
<chuckles>
และช่วงนั้นเป็นรองเราก็งานเยอะมาก
ครับ
ก็เขียนวิสัยทัศน์ส่งไป แล้วก็ในที่สุดเขาก็ให้ไปแสดงวิสัยทัศน์ แล้วก็เป็นการสอบสัมภาษณ์ ก็เราเขียนเองแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็แสดงได้ไม่มีปัญหาเพราะเราเขียนยังไงแล้วก็พูดอย่างนั้นคณะกรรมการมีตั้งหลายคนเลยค่ะกรรมการมีอาจารย์วิริยะอาจารย์มนเทียนมีดร.แสวงมีท่านประธานคนปัจจุบันมีโอหลายคน เขาก็ถามหลายอย่างคำถามหนึ่งที่ครูกรจำได้เลยแล้วก็รู้สึกเราไม่น่าตอบแบบนั้นเลยเขาถามว่าถ้าครูกรเป็นคนเลือกครูกรอยากได้ผู้อำนวยการมูลนิธิแบบไหน
ครับ
ครูกรก็ตอบไปก็อยากได้ไม่ต้องเก่งมากหรอกค่ะขอให้ประสานงานได้กับทุกคนคนเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิไม่จำเป็นต้องเก่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพราะมันมีรองแต่ละฝ่ายอยู่แล้วขอให้คุณประสานงานประสานความร่วมมือได้กับทุกคน และที่สำคัญพอแนะนำตัวกับใครเขาจะได้ไม่พูดว่าเอี้ยะพูดคำนี้เลยค่ะเขาจะได้ไม่บอกว่าเอี้ยะอะไรเงี้ยคนก็หัวเราะนะคนสัมภาษณ์เนี่ยครูกรก็หัวเราะด้วยเพราะครูกรก็ไม่ได้อยากเป็นไงครูกรเลยไม่เครียดคือฉันไม่หวังอ่ะคือก็ทำสบายๆทำให้เป็นไปตามกระบวนการที่หน่วยงานกำหนดว่าเราต้องมาถ้าเราไม่มาก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ประกาศผลว่าครูกรได้ครูกรก็ตกใจถ้ารู้ว่าครูกรจะได้นะครูกรจะเขียนวิสัยทัศน์อย่างดีเลยแล้วก็หลังจากนั้นครูกรก็มีความรู้สึกเฮ้ยเราแนะนำตัวแล้วคนจะว่าเอียะหรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะครูกร
อืม ครับ อืม <chuckles>
ก็ไม่อยากเป็นค่ะไม่อยากเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิครูกรมีความรู้สึกว่าประสบการณ์ครูกรมันยังน้อยอยู่อ่ะ
ครับ
เนาะแล้วก็ตอนนี้ณเวลานี้เนี่ย
อืม
คนที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาครูกรทุกคนเลยตั้งแต่รองลงมาเนี่ย คือผู้ใหญ่กับครูกรหมดเลยค่ะ
ครับ
รองแต่ละฝ่ายคือเป็นอาจารย์ของเรามาก่อนเป็นคนเคยดูแลเรามาก่อนเป็นพี่เราทั้งหมดเลยครูกรเป็นผู้อำนวยการแต่ว่าเป็นน้อง โดยวัยวุฒิครูกรเป็นน้องของทุกๆคนเลยแต่ก็เป็นความโชคดีอีกว่ารองผู้อำนวยการหรือผู้บริหารระดับสูงด้วยกันเนี่ยท่านให้เกียรติครูกรมากนะคะท่านก็เรียกครูกรผอ.ทุกคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้ว่าครูกรจะเป็นน้องก็ตามค่ะ
ครับ ครับครูกรครับหลังจากที่ครูกรได้ถูกรับคัดเลือกให้เป็นผู้อำนวยการแล้วนะครับภารกิจจริงๆที่ต้องรับผิดชอบของผู้อำนวยการมูลนิธิมีอย่างไรบ้างครับ
กว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็หนักหน่วงมหาศาลมากเลยค่ะคือครูกรก็จะต้องดูแลบริหารงานมูลนิธิองค์รวมทั้งหมดเลยค่ะมูลนิธิของเรามีณตอนนั้นนะคะตอนที่ครูกรรับตำแหน่งเนี่ยมีอยู่29หน่วยงานตอนนี้มี 26หน่วยงานนะคะพอโควิดเล่นงานก็เลยลดลงมาแล้วก็มีรองอยู่
ครับ อืม ครับ
5-6 รองมีรองฝ่ายประชาสัมพันธ์มีรองฝ่ายการเงินมีรองฝ่ายวิชาการมีรองฝ่ายกิจการโรงเรียนมีรองฝ่ายกิจการพิเศษนะคะ แล้วก็มีรองฝ่ายบริหารงานแล้วก็มีผอ.เห็นไหมคะฉะนั้นมีโรงเรียนในความดูแล10โรงมีหน่วยอื่นๆอีก9หน่วยแล้วก็มีสำนักงานสาขาอีก10สาขามีพนักงานในความดูแลทั้งหมด400กว่าคนในแต่ละปีเนี่ยต้องมีงบประมาณในการใช้จ่ายประมาณ200ถึง250ล้านต่อปีนั่นหมายความว่าครูกรในฐานะผู้อำนวยการเนี่ยจะทำยังไงเพื่อให้มีเงินจากการบริจาคของแต่ละผู้คนเข้ามาให้ได้ถึงประมาณ200ถึง250ล้านต้องจ่ายเงินเดือนประมาณ80ล้านต่อปีอ่ะพนักงาน400กว่าคนเนี่ย
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็คนตาบอดมีทุกเพศทุกวัยเราดูแลคนตาบอดในวัยเรียนเราดูแลคนตาบอดนอกวัยเรียนดูแลฟื้นฟูสมรรถภาพคนตาบอดโดยชุมชนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราต้องทำงานเครือข่ายเราต้องระดมทุนฉะนั้นเนี่ยภารกิจองค์รวมทั้งหมดครูกรต้องเป็นคนรับผิดชอบครูกรต้องขับเคลื่อนครูกรจะต้องมาออกแบบว่าปีนี้เนี่ยนะเราจะระดมทุนยังไง ถ้าเราไม่มีเงินเราก็ต้องประหยัดใช่ไหมคะเราให้เขาได้มีส่วนร่วมคิดร่วมทำเขาก็จะร่วมรับผิดชอบฉะนั้นครูกรก็ให้ความสำคัญกับทุกคนที่เป็นทีมงานนะคะว่าเราจะต้องช่วยกันตรงนี้นะเราจะต้องเข้าถึงทุกๆคนเลยพูดคุยกับทุกๆคนแล้วก็ทำงานทุกวันน่ะทำงานตลอดเวลาเลยแรกๆนี่เครียดนะคะกว่าจะปรับตัวได้ตอนนี้ก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของการบริหารงานมันมีปัญหาบ้างนะคะเราก็แก้กันไปตามนั้นโดยยึดหลักการเป็นสำคัญเราจะไม่เอาอารมณ์ความรู้สึกมาเป็นที่ตั้งหลักเพราะว่าเราต้องดูแลคนตั้งเยอะแยะมากมายค่ะ
ครับ ครับ นั่นแหละครับคุณผู้ฟังคือเรื่องราวบางตอนของแขกรับเชิญของเราที่ได้ถ่ายทอดให้ได้รับฟังกันในวันนี้นะครับแต่ช่วงเวลาของการสัมภาษณ์ในรายการได้หมดเวลาลงแล้วและในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะนำเรื่องราวของผอ.กรกนก ศิริวงศ์ผู้อำนวยการมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะครับว่าการบริหารจัดการหน่วยงานเครือข่ายที่มีมากกว่า 26 หน่วยงานครูกรจะมีวิธีการบริหารจัดการหรือมีศิลปะในการดำเนินงานอย่างไรรวมทั้งการนิยามความเป็นตัวตนครูกรจะนิยามให้กับตัวเองว่าอย่างไรรอติดตามรับฟังรายการได้ในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะครับ สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับเป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
เป็นประจำทุกครั้งนะครับหลังจากการสัมภาษณ์แขกรับเชิญในรายการเราจะนำข่าวสารของคนพิการมาเล่าสู่กันฟังเช่นนี้นะครับและวันนี้รายการของเราได้นำข่าวการรับผู้พิการเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยมาเล่าสู่กันฟังนะครับด้านรองศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสะอาดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้เปิดเผยว่าในแต่ละปีนะครับมหาวิทยาลัยมีนโยบายรับนักศึกษาพิการเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเพื่อเป็นการเปิดโอกาสทางการศึกษาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 ถึง 2565 มีการรับนักศึกษาพิการเข้าศึกษาต่อจำนวนทั้งสิ้น 135 คนนะครับส่วนในปีการศึกษา 2565 มีนักศึกษาพิการกำลังศึกษาอยู่จำนวนทั้งสิ้น 23 คนนะครับโดยแบ่งเป็นผู้พิการทางการได้ยินจำนวน 7 คน ผู้พิการทางการเคลื่อนไหวจำนวน 13 คน บุคคลออทิสติกจำนวน 2 คน และผู้พิการทางการเรียนรู้อีกจำนวน 1 คนนะครับส่วนในปีการศึกษา 2566 มีแผนที่จะรับนักศึกษาพิการจำนวนทั้งสิ้น 45 คนใน 8 คณะนะครับโดยในแต่ละคณะที่มีความพร้อมจะรับนักศึกษาพิการจะทำการพิจารณาคัดเลือกผู้พิการที่สนใจเข้าศึกษาต่อเพื่อดูความพร้อมในการเรียนและการใช้ชีวิตนะครับซึ่งในแต่ละปีจำนวนการรับนักศึกษาพิการเข้าศึกษาต่ออาจมีการปรับเปลี่ยนขึ้นอยู่กับความพร้อมของคณะซึ่งสำหรับการรับนักศึกษาพิการเข้าศึกษาต่อจะเปิดรับผ่านระบบ TCAS สำหรับกลุ่มม.6 และกศน.สายสามัญและกลุ่มปวช.
ปวส และกศน.สายอาชีพนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ www.oreg.rmutt.ac.th เมนูสมัครเข้าศึกษาต่อนะครับ ทั้งนี้การรับนักศึกษาพิการเข้าศึกษาต่อนั้น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลได้มีการจัดตั้งศูนย์บริการนักศึกษาพิการขึ้น เพื่อเป็นศูนย์ช่วยเหลือด้านสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการ การให้คำปรึกษา และความช่วยเหลืออื่นๆทางการศึกษานะครับ ซึ่งการบริการสนับสนุนทางการศึกษาสำหรับนักศึกษาพิการจะพิจารณาจากลักษณะเฉพาะของแต่ละความพิการ และความจำเป็นอย่างสมเหตุสมผลนะครับ ส่วนแผนการดูแลนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มีการวางแผนพัฒนาศักยภาพของนักศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ เพิ่มเติมองค์ความรู้ในด้านต่างๆ เพื่อให้นักศึกษาได้รับประสบการณ์ระหว่างศึกษา หลังจบการศึกษา รวมถึงส่งเสริมการมีงานทำนะครับ โดยดูแลช่วยเหลือให้คำปรึกษาด้านการเรียน การใช้ชีวิต และการจัดหางานให้กับนักศึกษาพิการ รวมถึงเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาพิการก่อนออกไปทำงานจริงนะครับ ซึ่งการรับนักศึกษาพิการเข้าเรียนต่อเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของมหาวิทยาลัยที่มีต่อสังคมนะครับ ที่ทุกคนจะต้องมีความเสมอภาคทางการศึกษา เป็นการสร้างความเข้มแข็งให้สังคมไทย และสร้างอนาคตให้กับเด็ก เพราะเด็กพิการจะได้รับโอกาสที่ไม่เท่าเทียมกับเด็กปกติ การที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ส่งเสริมสร้างศักยภาพให้เด็กพิการ จะทำให้เด็กประสบความสำเร็จ แต่การรับนักศึกษาพิการเข้าศึกษาต่อ จะต้องขึ้นอยู่ภายใต้ศักยภาพที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จะต้องดำเนินการให้ได้คุณภาพด้วยเช่นกัน ด้านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้นะครับ ขอขอบคุณที่มาของข่าว หนังสือพิมพ์สยามรัฐออนไลน์นะครับ สำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกัน ได้หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ